คลิปนี้มาดูเหรียญวัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรีสร้างในปีพศสองห้าสามเจ็ดนะข้างหลังเหรียญจะมีพระสมเด็จรำพึงนะเป็นเหรียญที่สร้างมาคมชัดสวยงามนี่นะข้างบนเหรียญนี้จะมีบัวคว่ำบัวงายตรงห่วงนี้นะอืมข้างหลังองค์พระประธานนี้จะมี ลายธรรมจักรนี่เป็นเหรียญที่ออกแบบมาคมชัดเป็นลายดอกพิกุลนะล้อมรอบเหรียญนี้เป็นลายดอกพิกุล นี่เป็นพระประธานของวัดเขาตะเคราสังเกตน้อยเดียวเหรียญนี้ต้องคมชัดทุกอย่างนะ เป็นเหรียญที่สร้างมาออกแบบมาลวดลาย สวยงามคมชัดดูตรงล้อมรอบนี้ต้องคมชัดนูนขึ้นแบบนี้อืม เดี๋ยวมาดูขอบตัด ขอบตัดก็ขอบตัดปั๊มครั้งเดียวขาดฝั่งหนึ่งก็ฉีกขาดฝั่งหนึ่งก็ขาดเต็มเหรียญนี้ สังเกตง่าย เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะข้างหลังจะเป็นพระปางรำพึง นี่นะสมเด็จปางรำพึงข้างหลังจะมีเขียนบอกชัดเจนว่าวัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรีบอกพศชัดเจนว่าพศสองห้าสามเจ็ดนี่นะ เป็นเหรียญที่สร้างมาคมชัด ดูห่วงนี้มีรอยเจาะปิ้นขึ้นมานี่จะเป็นแบบนี้ปิ้นเจาะเล็กๆห่วง ก็จะย้ำทุกครั้งเนื่องจากที่เรานำวัตถุมงคลมาถ่ายทำนี้ไม่มีจุดประสงค์ที่นำมาจำหน่ายนะแต่มีจุดประสงค์จะทำคลิปให้รับชมกันทั่วหน้า